ว่าเป็นนัดๆไปเกมเริ่มอีก เก้าสิบ นาทีครับมาดูว่าน้องใหม่จากฝูงที่ร้อนแรงอย่าง สิงห์ท่าเรือเล่นในบ้านแบบนี้ เจอแชมป์เก่าแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง บอลมาอยู่ที่ซาลูตะฝ่าได้ฝ่าแล้วตรงนี้หนีหนี สุรัตน์ได้แล้วป๊อตไปไปทางเสาสองยกมีแถวสองมาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างสุดสวยของทางเกิกฤทธิ์ทวีการครับ
โอ้โหวิ่งเข้ามากดเปรี้ยงเดียวหายครับ หนึ่งศูนย์ นาทีหกสิบ หนึ่งชั่วโมงพอดิบพอดีครับสิงห์ท่าเรือออกนำบุรีรัมย์ครับโอ้โห กดสวยจริงๆครับลูกนี้ของเกลิกฤทธิ์ครับ สวยงามมากครับหมดสิทธิ์รับนะครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน นี่ประตูที่สองของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับประตูแรกเนี่ยเบิกร่องในเกมที่อัด เจ ซี สมุทรสงคราม สามศูนย์ ที่นี่ครับ โอ้โห
อ่า
ดูครับ ความเริ่มจากความเร็วของซาดุตะดูครับ แล้วเปิดบอล ผ่านเสาแรกเสาสองข้ามหมดแล้วกดไม่ยังหายเลยครับโอ้โหเกริกฤทธิ์ใส่เต็มๆครับ ดูซาดุเงยหน้ามองครับ โอ้โหอาจจะไม่เป็นที่ต้องการของที่อื่นแต่ซาลุตะเมื่อมาอยู่กับที่นี่ แปดเก้า เกมประโยชน์ของพวกเขามีเหลือเฟือสำหรับสิงห์ท่าเรือครับ
<laughs> ความยาวขึ้นหน้ามา มาแล้วก็จบเกมไปด้วยว่าสิงห์ท่าเรือทำได้ครับ
ครับก็เปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูชัยของเกริกฤทธิ์ทวีการในนาทีที่หกสิบ